เอาเลยครับผมกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เป็นเกมที่มีชื่อว่า Minecraft Better Mod กันนั่นเองนะครับผมอยู่กันใน part ที่ 13 กันแล้วนะผมเกือบลืมแล้วไม่รู้ถูกไหมได้13 น่าจะถูกแล้วโอเคสำหรับ part นี้นะครับผมก็เป็น part ที่เราจะทำการไปฆ่าบอสสังหารบอสกันอีกแล้วนะครับชื่อเป็นบอสที่ชื่อว่า The Conjurer นะครับผมก็คือเป็นบอสนี่สามารถเจอบอสตัวนี้ได้ใน biome Dark Oak Forest นะครับนี่ เราก็จะได้ XP มาบวก 5 นะซึ่งวิธีการที่ผมจะทำการหาเจ้าบอสตัว The Conjurer นี่นะครับผมเราก็จะทำการเดี๋ยวผมจะลองไปที่นี่ดูก่อนแล้วกันนี่ Mansion map นะครับผมก็คือไอ้ Spooky Mansion นะผมจะลองไปที่นี่ดูก่อนแล้วกันนะว่าจะมีไหมนะครับผมทางที่เราจะต้องไปคือไปทางนี้ครับนี่หันหน้าไปทางนี้นี่ครับตรงไปทางนี้ part นี้รวดเร็วครับเพราะว่าไม่ต้องเตรียมลูกแก้วอะไรนะไปครับไปเรื่อยๆผมเจอบ้านด้วยว่ะเป็นบ้านอะไรไม่รู้นะครับมาตั้งตรงบริเวณทุ่งหญ้าโล่งๆแบบนี้นะ มีอะไรไหมเนี่ย มีบันไดขึ้นครับมีแต่ของขยะว่ะแต่ผมจะเก็บแอปเปิลไปแล้วกันนะเอาไว้ครับแอปเปิลทองนะผม เป็นเบ็ดขี้ชั้นดีโอเคมันเริ่มมืดแล้วผมนอนก่อนดีกว่านะไปนอนก่อนครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้มา เช้าวันแสนสดใส มาเดี๋ยวผมจะไปต่อแล้วกันนะครับนี่ตรงไปข้างหน้านี้นะ ไป ตรงนี้เป็นทุ่งลาเวนเดอร์ว่ะชื่อโคตรเจ๋งเลยครับนี่ ลาเวนเดอร์ ดอกไม้สีม่วงเต็มเลยว่ะ โหจะดูจาก map มันก็ใหญ่อยู่นะครับเนี่ยดูดิโอ้โห โคตรกว้าง เท่จัดโอเคเรายังไม่ใกล้เคียงครับไปกันต่อ ตอนนี้นี่ครับผมหุ้ย map มันเริ่มเปิดแล้วเห็นไหม นั่นครับ map มันเริ่มเปิดแล้วนะนี่ดู map มันเริ่มเปิดแล้วครับนี่เป็นไง โหลดก็ขี้แล้วแป๊บนึง โลกไม่โหลดนี่แหละโอ้ยโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมว่าผมจะพายเรือไปดีกว่านะเพราะว่า map โลกมันไม่โหลดสักทีนะมันโหลดนานมากเพราะบินปีกผมใช้เป็นผู้ tier 2นี่ขนาด tier 2นี่แม่งโคตรเร็วนะเร็วกว่า Fast and Furious อีกนะครับ ผมพายเรือไปดีกว่า ง่ายกว่านะผมตัดไม้แถวนี้แล้วกัน มา ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ crafting เจ้าเรือพายเป็นที่เรียบร้อยนะผมพายเรือไปเรื่อยๆครับนี่แต่ว่าใน map ครับเราเปิดมาถึงครึ่ง map แล้วมันไม่โหลดให้ผมสักที <laughs> กูพายเรือหรือกูเป็นนัววะเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชมผมใกล้เจอแล้วไหวไหมเห็นใน map ไหมครับ นี่ไงเจอแล้ว โอ้ยเหี้ยไอสัตว์ Spooky Mansion ผมเจอแล้วโว้ยดู โอ้ยเชี่ยเอ้ย 6,000 บล็อกนะมันก็ไม่ได้ไกลเหมือน part ที่แล้วนะ part ที่แล้วแม่งไกลกว่านะแต่ว่า เห็นไหมดูใน map กูเจอแล้ว โอ้ยกีไก่เดดำด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นบนดาดฟ้าก่อนแล้วกันนะสำรวจดูบริเวณรอบๆมัน bug อีกแล้วมันชอบ bug นะผมไอ้ mod นี้แม่งไม่รู้เป็นอะไรของมันนะโอเคไปไปไปบินได้แล้ว น่าจะคล้ายๆกับ map ทั่วไปมั้งผมว่าเอาอีกแล้วอีกแล้ว bug อีกแล้ว เดี๋ยวผมจะลองหาทางเข้าดูดีกว่านะผมไม่อยากจะเข้าจากบนไปล่างนะเดี๋ยวมันจะสปอยเลอร์เกินนะครับเดี๋ยวลองหาทางเข้าแล้วกัน เว้นแต่แม่งไม่มีนะ นี่ครับทางเข้าเราเจอแล้ว เก็บ map ไปเลยแล้วกัน เปิดกระเป๋าด้วยครับเดี๋ยวผมกระเป๋าใส่ในช่องปีกแล้วกันนี่ เราจะได้กด B เปิดกระเป๋าได้นะแล้วก็รูดเก็บของครับผมกินยา night vision ก่อนแล้วกันนะเพื่อเป็นสิริมงคลใจเย็น เพื่อเป็นอะไรที่เรามองเห็นชัดนะครับ creeper ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเราเจอจนชินแล้วนะ นี่โหสว่างขึ้นเยอะครับ ห้องนี้มีหีบครับ หู Sweeping Edge ว่ะ IV เลยนะครับ Sweeping Edge กูเท่าไหร่วะเนี่ยแค่3เองนะครับเราสามารถอัพเป็น4ได้นะนี่ไงเพราะเรามี Ancient Tome อยู่นะก็คือหนังสือที่สามารถอัปเกรดให้มันเป็นเลเวลสูงสุดของ skill นั้นๆได้นะ ถือว่าดีครับแล้วก็ดินปืนแล้วก็ห้องนี้มีหีบครับ อุ้ยโอ้โหไข่มังกร Ghost Dragon Egg ว่ะจัดมาครับแล้วก็มี Empering ผมจะไปจากซีกนี้ก่อนแล้วกันนะ เดินไปตามทางครับ ตรงนี้เหมือนเป็นห้องต้นไม้นะ ลักษณะก็คล้ายๆกับ แมนชั่นใน Minecraft ที่เราเห็นนะครับผม ไปตรงไปเรื่อยๆนี่ก็ห้องต้นไม้อีกแล้วอ่ะแล้วก็มี skeleton ตัวหนึ่ง ผมเลยว่าโคอย่างโคตรลายนะสังหารไป มีแต่ sapling นะ หุ้ยห้องอะไรวะเนี่ย คล้ายๆโรงหลอมครับเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เก็บไปคล้ายๆกับโรงหลอมนะมีลาวามีเอ็นวิวอะไรเนี่ยมีทางไปต่อตรงนี้ เฮ้ยห้องอะไรวะเนี่ยเฮ้ยห้องอะไรวะเนี่ยมีประตูเหล็กด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฟากต่อไปกันดีกว่านะครับนี่ผมเดินฟากนี้ซะแล้วเดี๋ยวเราเดินไปฟากซ้ายดีกว่านี่ฟากนี้ ผมไม่รู้ว่าบอส Conjurer นี่มันอยู่ที่ไหนนะครับผมแต่ตามข้อมูลที่เราเห็นนะครับมันอยู่ใน biome Dark Oak Forest นะซึ่ง biome ที่เราอยู่นี่มันไม่ใช่ Dark Oak Forest นะครับผมมันชื่อว่า Forest เฉยๆนะแต่ช่างมันเลยครับเราก็สำรวจที่นี่ไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย creeper 2ตัวโอ้3ตัวเลยครับ ส่วนมากห้องพวกนี้ผมว่ามันมีแต่ของขยะนะเนี่ยห้องพวกเนี้ยไปเดี๋ยวเราขึ้นชั้น2โอ้ยเต็มเลยว่ะ บอกเลยว่าไม่คณามือเลยครับแม่พวกกากเอ้ย มีคนขวานเลย ไปเดี๋ยวผมไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกันฝั่งซ้ายนะครับห้องนี้เป็นห้องนอนครับ มี skeleton ตัวเดียวที่เหลือไม่มีอะไรนะ ที่นี่แม่งมีอะไรบ้างวะเนี่ย หีบก็ไม่มีนะครับมีแต่เตียงนอนปลอม ให้ตายเถอะ เฮ้ยเจอแล้ว เจอ Evoker แล้วครับ เรียบร้อย ได้โทเทมมา1อันนะผมใส่ไว้เลยแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราไปฝั่งซ้ายกันดีกว่ามันไม่มีของมันแทบจะไม่มีอะไรเลยว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยเจอ Evoker ปั๊มโทเทมเลย สำรวจมาตั้งนานเพิ่งเจอหีบ โอ้ยของดีอยู่นะเนี่ย sharpness ครับระดับ max เลย ดีดีดีแม็กซ์เวลดิลอนนะ ตัวร้ายใน The Amazing Spider-Man ครับเฮ้ยเจอ Evoker อีกแล้วโอ้โห2ตัว ห้องนี้เป็นห้องประชุมซึ่งไม่มีอะไรนะ โอเค clearly เหลือ2ห้องนี้ครับ นี่จะเป็นบันไดทางขึ้นไปชั้น3นะแต่ผมมาตรงนี้ก่อน โอเคไม่มีอะไร เฮ้ย มาจากไหนวะเนี่ยไปครับ เราขึ้นชั้น3กันดีกว่าโอ้ยมีรูปปั้นแมวด้วยว่ะ น่าจะมีของดีนะ เฮ้ยนี่ไงมีหีบ โอ้มีไข่มังกรทำไมผมได้ไข่มังกรเยอะมากเลยเนี่ย แล้วก็มีนี่ครับ Smithing Table จัดไป มี Evoker อีกตัวนะ อยู่ห้องนี้นะครับนี่ไง ว่าแล้วใครเสกอะไรนี่ไง ได้โทเทมมาทั้งหมด โหได้มา4อันแล้วว่ะ บอกเลยว่าโคตรอย่างคุ้มนะครับบุกมารอบนี้ เฮ้ยฝนตกว่ะข้างนอกครับหมายถึงในเกมนะฝนตก นั่นครับมีหีบอยู่ โอเคมี Smithing Table Upgrade ดินปืนแล้วก็แอปเปิลทองครับ ผมทุบกระจกไปแล้วกัน ผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปหา Dark Oak Forest นะครับ เพื่อจะหาบอสตัวนั้นนะเดี๋ยวผมจะลองขุดไปดูใต้ แมนชั่นให้ดูนะครับผมเผื่อมันจะเจอนะเจ้าบอสตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นหน้าตาของมันเหมือนกันนะ ไปเดี๋ยวผมลองขุดดิ่งลงไปใต้นี้ดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมได้ขุดมาสักพักแล้วนะปรากฏว่านี่ครับผมเปิด map ดูแล้วมันไม่มีว่ะ กูต้องหาเองหรือว่านี่ไอ้เหี้ยเอ้ย Dark Oak Forest ครับโอเคผมจะลองหาไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะลองไปหาตามป่าดูแล้วกันนะโอเค เดี๋ยวค่อยไว้รายงานความคืบหน้าครับ โหท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นหมู่บ้าน birch ด้วยว่ะหมู่บ้านไม้ birch นะครับ แต่ที่รู้ๆครับคือผมนอนให้มันเช้าก่อนดีกว่า เพราะว่าซอมบี้เริ่มบุกแล้ว นอนนี่ แล้วกัน รุ่งอรุณวันใหม่ ฝนไม่ตกแล้ว ที่เหลือก็ต้องมานั่งหาต่อนะว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับเจ้า Dark Forest นี่ เฮ้ยโอ้โหเจอเสาวาร์ปครับ Waystone คลิกขวาเลย วางไว้นี่แล้วกันเสาวาร์ป เอาไว้กลับบ้านนะผมไม่อยากทุบไปแล้ว ข้างหน้านี่มันคืออะไรไม่รู้ครับคล้ายๆบ้านนะ เนี่ย เป็นบ้านพวก pillager เหรอวะ เออว่ะจริงด้วย เราปราบซะหน่อยแล้วกันนะได้เวลา โคตรอย่างนักฆ่าเลือดเย็น โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองบินตรงไปทางข้างหน้านี้ดูนะ ทางทิศ S นี่นะครับ เอ้า ไอ้เชี่ยแม่งติดเลทไอ้สัตว์เอ้ยผมรีบบินออกดีกว่านะ เนี่ยไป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 อย่าโหลดเซ็ต โอเค เดี๋ยวน้อยก็ออกทันครับ ผมจะลองตรงไปทางข้างหน้าเรื่อยๆแล้วกันนะตอนนี้เราได้เจอกับบ้านของ แม่มดนะผมลองเข้าไปสำรวจดูแล้วกันนะครับตรงนี้เหมือนมีรังผึ้งด้วยนะ แต่ผมจะไม่เอากลับบ้านไปแล้วกัน โอ้มีทองครับของถือว่าแรอยู่นะแล้วก็มียาล่องหนกับ night vision ครับแล้วก็ยา heal ไม่ใช่ดิ harming instant heal instant damage นะครับที่เหลือก็ไม่น่ามีแล้วครับบ้านนี้ ไปเดี๋ยวผมว่าเรา ไปต่อดีกว่า ผมเจอกับฐานทัพของพวก Pillager แบบเวอร์ชั่นหิมะว่ะ ที่โคตรเท่เลยครับ อย่างนี้ต้องบุกซะหน่อย เรียบร้อยครับขึ้นมาถึงยอดแล้ว ผมได้สัญลักษณ์ Bad Omen 1แล้วนะ1 ชั่วโมงกว่าเลยนะครับผม หรือว่านานจัดแต่ว่ามีหีบครับ ก็ของก็ไม่ค่อย rare เท่าไหร่นะSmithing Table Silver Upgrade นี่ผมไม่เก็บมานะเพราะมันค่อนข้างกากนะครับ เฮ้ยตรงข้างหน้าเหมือนเป็นควันครับผมแต่ถ้าดูจาก minimap มันเหมือนเป็นพวก Pillager นะ มีควันๆด้วยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โห เป็นปราสาทเลยครับ เอ้าทำไม raid เกิดที่เนี่ย โอเค บุกสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ยโหข้างล่างมีนี่ครับมีเหล็กด้วยว่ะ จริงๆบ้านผมก็มีเยอะแล้วจริงไม่ต้องเอามาก็ได้นะผมแต่ว่าเก็บมาหน่อยก็ดีนะ สะสมสักนิด อยู่ไหนเอ่ย แสดงตัวมาซะ ชั้นบนครับ ประตู นี่ไง เรียบร้อยหมดอ๋อมันเป็น wave ว่ะอ๋อเพราะมันมี NPC อยู่นี่เอง ผมว่าอยู่ทำไมมันถึงเป็น wave โอเคผมจะต้องยืนหยัดสู้อีกนานครับ นั้น ดู part แต่การฟันแล้วกันไป เฮ้ยท่านผู้ชมผมสู้มาสักพักแล้วมันมีบอสด้วยว่ะเห็นไหมเลือดทองๆอะครับ Invoker นะ ตัวอะไรวะเนี่ยผมจะต้องเปลี่ยนอาวุธแล้วว่ะผมต้องงัดแอปเปิลทองมาใช้แล้วครับ ไม่งั้นสู้ไม่ได้นะ มากินก่อนเลย เสริมพลัง โอเค เคลียร์หมดแล้วครับ เหลือภายในปราสาทไม่น่าจะแออัดกันอยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงไหนตัวบอสวะโอ้ยโหยิงคนโคตรแรง เชี่ยอะไรวะเนี่ย Evoker ครับฆ่าก่อน โอเคโอ้ยโหระเบิดอย่างนี้อัดหน้าเต็มไปหมดผมฮิวยาปั๊บโอเคผมกลับขึ้นไปข้างบนก่อน นี่ข้างบนเต็มเลย เฮ้ยนี่ไงบอสเจอแล้วบอส Invoker บอสไปไหนวะโอ้โหโอ้โหเสกเสกเพียบ จังหวะนี้ นี่ครับบอสเจอแล้วบอสไม่วะมา อุ้ยโหโคตรแรงโคตรแรง กินแอปเปิลทองครับ โอเคโอเคมา โหอะไรกัน มาดิ มันหิวเลือดได้ว่ะ โอ้ยเหนื่อยจัด มันจะครึ่งหลอดแล้วครับเฮียสู้โคตรยาก เรียบร้อยครึ่งหลอดเร็วตีตีขี้เข้าไป โอ้ยโหแม่งผลักรัวๆเลยผมกินแอปเปิลทองเรื่อยๆครับปั๊มยาแป๊บ ตายสิวะ บอยตายแล้วเว้ย โอ้ยมีพวกลูกน้องกีกี้มันเต็มไปหมดเลย เมื่อกี้เหมือนมัน drop อะไรไม่รู้ครับนั่นน่ะสีน้ำเงินน้ำเงินนะ Primal Essence นะครับ ไปเดี๋ยวกลับขึ้นไปข้างบนก่อน ไปครับเดี๋ยวเราไปกันต่อ ลุยกันตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอ biome Dark Oak Forest ตอนนี้ผมได้เดินทางมาค่อนข้างจะไกลนะผมลบ 8,000 กว่า เฮ้ยผมเจออะไรสักอย่างนะครับเมื่อกี้ผมได้ achievement ด้วยนะมันชื่อว่า Lighthouse นะครับไม่รู้เหมือนกันคืออะไรนะ Lighthouse นะเนี่ย คืออะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกันอาจจะเป็นที่บอสก็ได้นะ ใครจะไปรู้ไหม ไปลองขึ้นไปดู เป็นเหมือนหอคอยนะครับอะไรวะเนี่ยไม่มีอะไรเลยว่ะ มีเตียงอยู่ครับแต่ว่าที่เหลือก็ไม่มีอะไรชั้นบนล่ะ เฮ้ยมีหีบว่ะ เอามีเหล็ก3ก้อนนี่ มีบันไดทางขึ้นอยู่ครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูแล้วกัน โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะคล้ายๆกับเป็นหอไฟนะ สุดแค่นี้ครับทาง โอเค ก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นแค่คล้ายๆกับหอคอยไฟนะเนี่ยผมลองบินออกไปดูนี่ กระพริบกระพริบนะสุดยอดเลยไปครับไปต่อดีกว่าอีกไกลบอกเลย ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินมาได้ระยะทางทั้งหมดลบ 18,000 บล็อก 11,800 บล็อกนะครับผมแล้วก็ โอ้เดินมาโคตรไกลเลยนะครับดูดิ โอ้โหยาวมาก ตั้งแต่ bastion ตรงนี้นะ โอ้โคตรไกลไปครับ ผมว่าน่าจะใช่นะเพราะดูจาก minimap มันมีแต่พวก pillager เต็มไปหมดเลยนะครับ ขอให้ใช่แล้วกันนะนี่ครับได้ยินเสียงแล้วหลังกำแพงนี้นะ นี่ไง This show time ครับ This show time ได้เวลาโชว์แล้วมาผมหยิบแอปเปิลทองมาก่อน อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เป็นเหมือนกับโรงละครการแสดงครับ อ๋อนี่ไงเจอบอสแล้วครับโอ้มันยิงอะไรวะเนี่ย มันยิงลูกอะไรไม่รู้ครับไปผมเข้าไปตีมันเลยดีกว่านะ โอ้โหวาร์ปได้ด้วย มาดิ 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 หัวไปอีกแล้ว คิดว่ามีพลังอะไร ตาย ว้าว โอ้ยก็ตาย เฮ้ย ทั้งหมดก็คือ เพื่อไม่กี่วิครับ ปราบเสร็จแล้ว ไปรับ quest ก่อน นี่ครับ Defeat the Conjurer เอามาเลย5เลเวล ไป เดี๋ยวผมวาง waystone กลับบ้านดีกว่าครับ นี่วางตรงเวทีมาเลยนะ เขียนว่า The Conjurer นี่แหละ หายากชิบหาย เจอเรอ The Conjurer เรียบร้อยครับ ตั้งชื่อแล้ว เดี๋ยวเราว้าวกลับบ้านกัน ก่อนอื่นผมขอสำรวจเพิ่มเติมแล้วกันนะ หีบ โอ้โห มีไพ่เต็มเลยครับ แล้วก็มี bonus ball bouncy ball นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร แล้วก็ไพ่ โอเค ไป พอกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ โอเค ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านไปที่เรียบร้อยนะครับ มา เดี๋ยวลองใส่หมวกกันดูดีกว่า เป็นยังไง อ๋อ หมวกทรงสูงนะครับ เดี๋ยวผมถอดไอ้หน้ากากนี่ออกก่อนดีกว่า นี่หมวกทรงสูง เป็นนักแสดงตัวตลกเลยครับ โอเคมา ก็ได้เวลาสมควรนะผมก็ ถ้าโอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ได้ผมก็โอเค ก็บ๊ายบาย see you again next time นะผม แล้วเจอกันใหม่ part หน้าว่าจะไปลุยอะไรกันต่อไป สำหรับ part นี้ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว อู้เย่ ไปแล้วครับ